พลพต เกิดในชนบทแห่งหนึ่งในจังหวัดกำพงธม กัมพูชา เขาได้บวชเรียนอยู่ในวัดพระพุทธศาสนาเป็นเวลา2 ปี เขามีใบหน้าที่กว้าง รูปร่างท้วม แต่ดวงตาบ่งบอกถึงความกรุณา มีปากที่หนา เวลายิ้มฟันขาวดูสบายๆ ท่าทางตลกนิดๆ ในช่วงทศวรรษปี 1950 เขาได้รับทุนไปศึกษาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ที่กรุงปารีส ซึ่งก็เหมือนกับนักศึกษาอื่นๆในตอนนั้น และเขาก็รับเอาลัทธิฝ่ายซ้ายเข้ามาไว้ในหัวสมอง นอกจากพลพตแล้วยังมีนักศึกษาฝ่ายซ้ายอีกคน ที่ศึกษาอยู่ในปารีสก็คือนายเขียวสัมพันธ์ ผู้ที่ใช้วิชารัฐศาสตร์ที่ร่ำเรียนมากำหนดปรัชญามหาโหดในการปฏิวัติท้องถิ่นของตนเอง ทฤษฎีของพวกเขานั้นเป็นการละทิ้งกฎของประเทศ เลิกใช้ระบบนายทุน กัมพูชาต้องกลับไปอยู่สังคมชนบท ไม่มีเมือง ไม่มีการอุตสาหกรรม ไม่มีระบบการเงิน ไม่มีการศึกษา พลพตและเขียวสัมพันธ์พบกันในปารีส และเมื่อกลับมาก็ได้ช่วยกันจัดตั้งกลุ่ม เพื่อดำเนินการทำให้ทฤษฎีของนายเขียวสัมพันธ์เป็นจริง โดยใช้ชื่อว่า พรรคคอมมิวนิสต์แห่งกัมพูชา หรือเรียกง่ายๆว่าเขมรแดงนั่นเอง โดยมีจีนฝ่ายซ้ายหนุนหลัง พลพตและเขียวสัมพันธ์ชนะสงครามโค่นล้มประธานาธิบดีลอนนอล ลงในปี 1975 ในระยะเวลา 4 ปี เขาได้ทำลายชาติด้วยการกำหนดนโยบายอย่างแข็งกร้าวในการทำให้ประชาชนตายเพราะความอดอยาก และการทารุณกรรม เมืองหลวงกลายเป็นเมืองร้าง ประชาชนกว่า 3 ล้านคนถูกยึดสมบัติ และถูกสั่งให้ทิ้งบ้านเรือนของตน โดยไม่คำนึงว่าประชาชนตาดำๆจะเป็นคนชรา คนป่วย ตั้งครรภ์ พิการ เพิ่งเกิด หรือว่ากำลังจะตาย พวกเขาถูกบังคับให้เดินเท้าเปล่าไปยังชนบท และถูกต้อนให้อยู่รวมกันในค่าย พวกเขาทำให้เมืองที่น่าเที่ยวชม กลายเป็นสุสานร้าง ไม่มีการอยู่ในเมือง แม้แต่ในหมู่บ้านก็ไร้ผู้คน ทุกคนต้องออกไปทำงานในทุ่งนา คนที่เก่งเท่านั้นจึงจะอยู่รอด คนชราและผู้ป่วย ตายเพราะความเหนื่อยอ่อน คนหนุ่มสาว ตายเพราะขาดอาหาร ส่วนคนพิการถูกตีจนตาย การดำรงชีวิต ต้องเผชิญกับโรคมาลาเรีย ไม่มีที่อยู่อย่างถูกสุขลักษณะ ต้องทำงานอยู่ในท้องนาวันละไม่ต่ำกว่า 11 ชั่วโมง แต่ละวันจะได้อาหารเป็นข้าวต้ม1ถ้วย และปลาแห้ง1ชิ้น ประชาชนต้องทำงาน10 วัน พัก1 วัน แต่วันที่ได้พัก กลับต้องไปนั่งฟังการบรรยายปลูกฝังค่านิยมทางการเมือง ให้ซึมซาบเข้าไปในสมอง เด็กๆเริ่มชีวิตการทำงานตั้งแต่อายุ7 ขวบ เพราะว่าไม่มีระบบการศึกษา พลพตล้มเลิกโรงเรียน วิทยาลัย หนังสือทั้งหมดถูกเผา ผู้หญิงถูกข่มขืน พลพตยังสังหารบาทหลวง นักการเมืองฝ่ายตรงข้าม นักโทษ ทหารของอดีตประธานาธิบดีลอนนอล โดยใช้พลั่วตีจนตาย และยิงทิ้งอย่างทารุณ ใครก็ตามที่ร้องทุกข์ หรือตั้งคำถามเกี่ยวกับการปกครอง จะถูกตีด้วยไม้จนตาย ส่วนนักโทษพิเศษถูกจับไปฝังดินทั้งเป็น โผล่มาแค่หัว และถูกปล่อยไว้จนตาย และจะถูกตัดศีรษะไปเสียบประจาน เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง การทำลายล้างผู้คนมีต่อเนื่องไปตลอด4 ปี ไม่มีความหวังที่โลกภายนอกจะเข้ามาช่วยเหลือได้ ผู้ที่หนีไปอาศัยในประเทศเพื่อนบ้านได้ ต่างก็เล่าถึงความโหดร้ายนั้น กัมพูชาตอนนั้นยังไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูต ไม่มีการเดินทาง ไม่มีไปรษณีย์ มีเพียงค่ายทหารที่จัดตั้งไว้ฆ่าประชาชนของตนเอง ทั่วโลกต่างรู้ถึงความป่าเถื่อนและความเลวทรามของพวกเขา สิ่งที่จะทำให้กองกำลังของพลพตสั่นคลอนได้นั้น ไม่ใช่ศีลธรรม แต่ต้องเป็นกองกำลังของกองทัพ เวียดนามได้ลงนามในสนธิสัญญากับจีนฝ่ายที่เป็นสัมพันธมิตรกับกัมพูชาเดิม ในปี 1978 ก็ได้ส่งทหารเข้าบุกรุกกัมพูชาอย่างเปิดเผย ไม่นาน พลพตก็แพ้ และได้นั่งรถเบนซ์สีขาวคันใหญ่ของเขา หายไปจากกรุงพนมเปญ2 ชั่วโมง ก่อนหน้าที่ทหารเวียดนามจะเข้าถึงเมืองหลวง พลพตถูกโค่นล้มได้ และเขาหายตัวไป ต่อมาในเดือนมิถุนายนปี 1979 หลังจากที่เปิดประเทศอีกครั้ง นายเอียงซารี ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ ยอมรับว่าตั้งแต่กองกำลังของพลพตยึดครองอำนาจ มีผู้คนล้มตายไป3 ล้านคน ซึ่งก่อนหน้านั้นมีประชาชนอยู่8 ล้านคน ในกัมพูชายังมีสถานที่ที่เขาเก็บกองกระดูกกะโหลกศีรษะของผู้คนที่ล้มตายไป ยังคงเก็บไว้ให้ได้เที่ยวชม กัมพูชามีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมาก ชื่อแปลกๆคำว่าพลพตไม่ได้ทำให้เขาดูเด่นขึ้นมาเลย และไม่มีอะไรที่น่าชื่นชมสำหรับคนนี้ เขาเป็นผู้ทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ถึง3 ล้านคน จบไปแล้วค่ะสำหรับบุคคลที่นรกส่งมาเกิด หากชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจที่จะสรรหาเรื่องต่างๆมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ สวัสดีค่ะ